มาเด้อกินข้าวกันครับ
มึงเลยจะไปตกเสือมันตรงอะไรกูเด้อ
เออ
กูไม่อยากสั่งภาพ
จะว่าได้ยุ่งข่อยนะ ยุ่งใกล้ข่อย
แล้วหมอ
ยังไม่ได้กินปลาเลย
ขาหมูมันโถ
ลองปลาดิอร่อยไหมอร่อย
นี่นะครับ เนี่ยนี่คืออะไรพี่ นี่คือไอ้
เห็ดหอม
เห็ดหอม
กับบอตอบส่งจะกินอย่างเดียวตัวนี้ นี่นะครับ
เห็ดหอมซีอิ๊ว
เข้าปากแล้ว
อร่อย
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อย
มาเด้อนี่อันนี้คือ
แมงวัน
ไม่ใช่ นี่คือหมู อันนี้คือเห็ด
ได้รับเชิญด้วย
หอม
เห็ดหอมครับเห็ดหอมทอด นี่คือยำปลาแซลมอน
ยำใบชา
ยำใบชา
อันนั้นปลานิลครับ
ปลายูนาง
ปลายูนานอ่านด้วย
ปลาอยู่นาน
เป็ดอบใบชา
เป็ดอบใบชา
ยำมะเขืออ่อน
ยำมะเขืออ่อน
มันโถ
มันโถครับ
นี่เบียร์ช้างอันนู้นลีโออันนั้นหง
นี่น้ำเขียว
นี่นะครับ
ผู้ใดคอมเมนต์มาน่ะ
ตัวไหน กินหน่อยๆมันจะอ้วน
อันนี้ขาหมู
คุณเพื่อน
บอกเขาเนี่ยขาหมูกิน
น้าสาวบอกว่ากินหน่อยๆเนี่ยมันจะอ้วน น้าสาวไม่ฮอนด้า
แล้วใครกินกระดาษไปแล้วเนี่ย
หม่อม
นี่นะครับ
พูดบาปมันไม่ได้กินอะไร
แกออกอยู่
อะไร
เนี่ยเขาบอกกินน้อยๆหน่อยจะอ้วน ไม่ทันแล้ว
นี่เยี่ยมเอาง่ายๆมึงบอกว่า ทั้งหมดนี่ทั้งตัวนี่คืออาหารจีนยูนานแท้
ครับนี่คืออาหารจีนยูนานแท้ๆอยู่นาน
อยู่นาน
ๆยูนาน ยู
นั่นแหละ
ไม่ใช่ยู
นั่นแหละ
กูก็บอกว่าอยู่นาน
นี่นะครับ เบียร์ เลโอเบียร์สิงครับ รั้ว มันมีไฟดูดนะครับ นี่
กินเป็ดกับยำมัน
นี่นะครับพี่หม่อมหมุนอีกแล้วนะครับ สังเกต ดูการควงนะครับ ดูการควงโต๊ะ มาถึงมันโถอีกแล้ว
ในรถก่อน
นอน
ที่หลังกระบะ
มันโถ เมื่อเรามาถึงเมืองจีนเราต้องกิน
น้องงงรายการอะไรไม่ใช่รายการอะไรน้อง อันนี้พี่เขาไม่ใช่รายการอะไร
นี่นะครับ
นอนเล่นคุยหนึ่งกัน
นี่นะครับ พี่ชายครับ กินได้ผมก็ดีใจแล้ว
ถ้าตอนนั้นหลับลำบากใจครับผมแน่นอน
แต่ในละตอนกลางคืนเนี่ยผมลำบากใจตอนนี้ก็ดีใจด้วย
ไม่ลากผมมานอนข้างนอกก็ได้ไม่มียุง
ถู บอกผมหรือบอกใครเมื่อคืนนี้ผมก็หนักอยู่แล้ว เมื่อคืนนี้ผมก็นั่งนอนงออยู่นั่นแหละ นี่นะครับกับข้าว หมู เห็ดหอม
เห็ดหอมซีอิ๊ว
ยำใบชา พี่ดุล
นี่เป็นยาเนี่ยไปผัดน้ำมันหอยบ้านเรานะ หมูสับ
เอ๊ะ
นั่น
บอกได้ละไอ้กำลังจะกินมันโถแล้ว
ครับผมจะไปกินน้ำโถครับ
มันโถมันโถเลยมันโถขี้
กินโถ
กินโถแล้ว
อีกลูกไหมมันโถอีกลูกไหม
ก็ดีนะครับ
จ้างมันโถหรือจะเอาข้าวเปล่า
เอาข้าวเปล่าดีกว่าพี่
เฮ้ยเรากินมันโถเนื้อขาหมู
โอ้ กินได้กินดีเนาะเจ้ากระได กาวาจะให้เป็นเบาหวานไม่ได้ตัวนี้
ดีเมื่อกี้บอกความดันขึ้น
ยกมือนะครับยกมือหน่อยโป้โป้
อร่อย
เห็นไหม
นอนเล่น
นี่นะครับกินยาดองครับผมไอ้ยังก็ไอ้เรายังก็เราจีน
อาหารอร่อยครับ
เราบุญยิ้มเลย
กินมันยัง
กูเมื่อย
ไม่
เอาพี่ นี่
ถือไว้นั่น
มานิน
มาครับ กินครับอร่อย ตอนนี้อยู่อีกไม่กี่ ข้ามเขาอีกลูกก็ไปพม่านะครับเด้อ กูได้ขี่บินพม่าวันนี้มา พักกันบินเล่ามาดนแล้วอันอีจินตลาเด้อจิตราจิตราร่มบุญน่ะ มาไปบินตะเล่าร้ายมาบินพม่าพร้อมมา
พรุ่งนี้ก็จะไปลาว
เป็นลาวคนเดียวเลยอะ
ไปหาธันวา จะไปกินชาไข่มุกของธันวา ตัวเอง
ไม่จิตตาที่ถูกหวยกับพี่อ่ะ เดี๋ยวก็บินลาวอยู่นั่นแหละ หาน้อยไม่พอบินลาวอีก
ไอเรือนเนาะ
เออ มานะครับ
คุยกันดีมากเลยนะกับพี่อ่ะแชทนะคุยกันอ่ะทำเหมือนรู้จักเคยเห็นหน้ากัน
เอาไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคยเห็นจะคุยกันสนิทกัน
เอาเหรอ
สนิทกันแล้วคุยแชทกันเรื่อย
แต่ ไม่ค้าหวยด้วยกันนะก็รู้เลย มันขายหวยลาวให้พวกไอ้แคมป์งานก่อสร้าง
ถ้าจะเอาอีกก็เดินไปเลย เบียร์ ผมอะไรก่อนอ่ะครับ นี่คืออะไรครับเนี่ยนี่คือมันโถกับอะไรนะครับ
เนี่ยดงใครอ่ะ
มันโถกับ
ไอ
ซื้อใหม่เหรอ
อืม
ปลาดูนาน
ปลายูนาน
ปลายุนละ
ปลายูนปลายูนาน
ยุนยุน
อยู
ปลายุน่ ยุนยุน
อยู่นาน
ยุนยุน
ก็เขียนว่าปลายูนาน
เออเอาปลายุนนัน
ไปอยู่
ตอนนี้
เป็นไงครับเป็นไง
ตอนนี้
ปลานิน
เป็นไงครับ
อืมอร่อย
ตายแล้ว อู้กับเขาวดีอู้คิดถึงบุญเลิศเลยนะครับ
แล้วพี่สั่ง
โอ้มึงคิดหอดบุญเลิศไหมกูเงินคำจะบอก
ตับยายเป่งมาแล้ววันละสองไม้สามไม้ให้แล้วให้
อันนี้คือยำใช่ไหม
น้องเนาะ
เดี๋ยว
ยำ
น้อง
มะเขือ
มะเขือ
เอาไปช้างคนหนึ่ง
มันเหมือนยำตัวนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่
แต่ว่ารสชาติเดียวกันนะมั้ง
นี่เราต้องสัมภาษณ์มันดิสัมภาษณ์เขาแล้วก็ถ่ายรูป
อันนี้อร่อยกว่า อันนี้อร่อยกว่า อันนี้ยำอะไรวะบีใบชาเออยำใบชาอร่อยนะ
ก็ถามน้องเขาแล้วครับไปสัมภาษณ์ นี่รายการสด
โอ้โห ไม่อร่อยเลย
พี่คนขายสวยไหม
มันโถเนี่ยน้องน้องมันโถต้องทำจากแป้งข้าวโพดใช่ปะ ใช่ไหม
คนขายสวยนะ
เพราะแถวนี้มีข้าวโพด
เดี๋ยวขอหมุนโต๊ะก่อนเด้อ
มาเอามา
อืม
มา
อยากได้ไว้ที่บ้านสักตัว
มึงเอาไปเลยเนี่ย
หนูข้างหลังมันก็มองก่อนดีถ้าไม่ใกล้มึงจะใช้มันทำไม
นี่ไงพี่
เออ ไปบอกใครนะ
ขอกินเป็ดก่อนเด้อ ดากเป็ดเบิดแล้วบ่เนี่ย
มีตูดมัน
นี่ตูดมันใช่ไหม
ใช่ไหม
คอมันนะ
ที่คออยู่ทางนี้
ก็พูดด่ามันอย่างนั้น
นี่นะครับ
ก็พูดด่า
นั่นแหละเออเออ
ก็พูดด่าเป็ด
อืม อืม
ก็กินตรงเนี้ยมันจะคึก
ครับผม
มึงอยู่ไลฟ์สดเล่านะกรุณา จำกรตามจับมึงทีหลังนะ
อืมไลฟ์สดนานแล้ว
มันโฆษณาเนี่ย
ไอ้ นั่นยิ่งหนักไอ้ ลุยสานเนี่ยกินให้ถึงเห็นยี่ห้อเลย นี่เด้อ
ยำมะเขือเนี่ย
แม่
นี่
ถ้าอิ่มก็ไปนอนได้นะไม่มีร้อนนะ
ขอร้องครับอย่ากินเยอะนะพี่
มีรอ
คืนนี้ผมก็ไม่ได้นอนอีกถ้ากินเยอะ
ไม่กลัวมันมากองอยู่ที่หน้าอกอ่ะ
โอ้ยหนักเลยอย่างนั้นนะ พลาดเลย
ถ้าเขาไม่กินเหล้ากินเบียร์เยอะเขาก็โอเค
อืม
มีอะไร
อร่อย
มีมองไหนที่สิบอร่อยได้เจ้า อร่อยมัด ครับผมแค่นี้ก่อนนะขอ หิวโหยขอกินข้าวก่อน
อะไรอ่ะ